นี่ผมซื้อขนมมาฝาก ร้านนี้อร่อยมาก
อร่อยมากไหม
อร่อย ขนาดผมไม่กินเค้กนะ ผมยังกินหมดไปก้อนหนึ่งเลยอะ
หวานมากไหม
หวานหอม ร้านนี้ใช้ของดีด้วย
แล้วนี่จะไปไหนมาไหนไม่คิดจะบอกเลยใช่ปะ
เอาก็ร้านมันอยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง แล้วผมก็ไปไม่นาน ผมก็นึกว่าคุณยังไม่กลับมา นี่งอนผมเรื่องนี้ใช่ไหมเนี่ย
คุณโฉมคะ อย่ากดไอพี่นินมาเลยนะคะ น้อยหน่าเป็นคนลากมันไปเองอะน้อยหน่าขอโทษนะคะ